นัทมีเรียร่วมงานบุญกฐินเชียงใหม่ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถึงอ้ำอภิชาติแบบนี้ นัทมีเรียเดินทางร่วมงานบุญกฐินอย่างงดงามบอกมีแต่คนที่รัก ชาวเน็ตถามหาอ้ำอภิชาติ เป็นภาพที่งดงามเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาของนักร้องสาวนัทมีเรียที่ทุกปีนั้นเธอจะเดินทางมาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินและในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นัทมีเรียพร้อมด้วยเพื่อนสนิทเดินทางมาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานบุญกฐินที่เชียงใหม่ และได้ร่วมเดินขบวนกฐินเป็นภาพที่สวยงามมาก นอกจากนี้เธอยังพาชมบริเวณรอบวัดและภายในของโบสถ์วิหาร ซึ่งเธอได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า กลับจากญี่ปุ่นก็ได้มาร่วมงานทำบุญกับคนที่เรารัก ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพร้อมลุยงานแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าแคปชั่นของนัทมีเรียทำเอาชาวเน็ตถึงกับถามถึงอ้ำอภิชาติที่ไม่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาและยังมีคอมเมนต์ส่งกำลังใจและร่วมอนุโมทนาบุญกับนัทมีเรียอีกหลายข้อความเช่นกัน ค่ะถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่มีอ้ำอภิชาติอยู่เคียงข้างในการร่วมงานบุญในปีนี้นะคะ แต่ดูหน้าตาของเธอก็ยังดูสดใสสวยงามและยิ้มแย้มแจ่มใส ขอให้เธอมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง และขอให้เธอนั้นยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ และขอเป็นกำลังใจค่ะ